เย็บเอาพานขึ้น ยกพานขึ้น ยกขึ้นแข็ง พอเออเย็บคาดมานี่เย็บคาดไว้เออ ถอยไปมานี่ ถอยมาคองถอยมาทางพี่เอาพานขึ้นที่สุด พานล่างขึ้นที่สุด เออให้เอาของเอาของเออ แล้วมันตรงล้อมตรงเออ เออพานลงค่อยลง เฮ้ยเข้าเกียร์เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเหยียบคาดเออ เบอร์ไปหน้าไหม เออเอาเอาลงมือเอาพานลง ฮะ ฮะ มันแหงโพด เปลี่ยนเกียร์มือเหยียบคาดวิด เอา ไปทางหน้าป่ะนี่ เขาเก็บทางหน้ายัง ไปขาดดู เออ <laughs> หยุดหยุด ฟานไม่มีลง <laughs> ถอยมือค่อยๆถอย เออมือข้างซ้ายนะจับผมไหล มือข้างซ้ายจับผมไหลแล้วก็ มือข้างขวาดิจับเอาผู้มังพานนี่ เอ๊ะคือตัวเอ็นบางยานี่นาน มือจับนี่ เออถอยแบบ เออแล้วมือนะมาจับพี่ ยกมือจับมังพันมังเอาพันขึ้นเออมังนั่นละ เอาพันลงอีกพันลงสุด แล้วก็เออแล้วก็มือจับเว้นบ้านมันเครื่องนักตัวค่อยๆดึงขึ้น ดึงเอาพันขึ้นแน่จักหน่อย เรียบคันเร่งนำแน่ เรียบคันเร่งค่อยๆ